คือพี่เมืองไทยแม่งหัวคู บอกกันตรงๆเลยแค่เรื่องคดีแค่เนี้ยแม่งจบกันจบกันยังไงจบกันอุบัติเหตุขาดอากาศหายใจ โคนันเขายังดูมึงไปดูโคนันกันเลย ไอ้ คนตายมันก็ต้องมีคนก่อเหตุถ้าไม่มีคนก่อเหตุผู้เสียชีวิตเขาไม่ได้เป็นโรคประจำตัวที่จะมานั่งช็อกมานั่งชักตายไอ้
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องชี้แจงตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมจะเปิดคลิปคลิปหนึ่งของคุณเบิร์ดให้ทุกคนฟังนะครับ แต่อันนี้ทั้งหมด เมื่อสามปีที่แล้วครับ ไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ ก็ คนอยากจะให้ผมเปิดทั้งหมด ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคุยกันยาวมาก เป็นชั่วโมงครับ ก็ ต้นไหนที่ผมคิดว่า เปิดสู่สาธารณะได้ เดี๋ยวผมก็จะเปิด ต้นไหนที่ผมคิดว่าไม่สามารถจะเปิดให้ได้ ผมก็จะขอ ไม่เปิดนะครับ เพราะว่าเราต้องให้เกียรติแกด้วยนะครับ ก็ ขอไม่พูดอะไรมาก ก็ให้ ฟังกันได้เลยครับ แต่ใครอยากจะเอาไปนำเสนอต่อ หรือว่าจะเอาไปพูดเนี่ย ขอเป็นต้นฉบับนะครับ อย่าไปดัดแปลงนะครับผม ฟังกันเลยครับผม
ผมมีคำถามในใจตลอดเวลาว่า
ทำไมผมไม่ออกไป
พี่เป็น พี่เป็นแฟนเขาทำไมพี่ไม่ออกตัวว่า คือ อยากได้ความยุติธรรมอ่ะ
คือพี่เมืองไทยแม่งหัวคู บอกกันตรงๆเลยแค่เรื่องคดีแค่เนี้ยแม่งจบกันจบกันยังไงจบกันอุบัติเหตุขาดอากาศหายใจ โคนันเขายังดูมึงไปดูโคนันกันเลย ไอ้ คนตายมันก็ต้องมีคนก่อเหตุถ้าไม่มีคนก่อเหตุผู้เสียชีวิตเขาไม่ได้เป็นโรคประจำตัวที่จะมานั่งช็อกมานั่งชักตายไอ้
อ่า
คือ คือแค่ตกน้ำเนี่ยพวกมึงไม่ดูแลกันเนี่ยมันก็เกิดความประมาทแล้วอุบัติเหตุแต่การประมาทเนี่ยมัน คือมึงไม่ลงไปอยู่ในความประมาทของพวกมึงเลยทุกตัวเลย
ถูกต้องแต่คือ
นั่นแหละ
คลิปที่ผมลงเนี่ยในในเพจผมนะคลิปที่ผมลงเนี่ย ไม่รู้ว่าพี่ได้ดูหรือยัง แต่คลิปนั้นอะเรือมันวิ่งและมันวิ่งไม่ได้เร็วด้วยแต่กระแทก น้องโมยังยืนถ่ายรูปไม่ได้เลย น้องโมจะไป่ยีฉี่ท้ายเรือได้ไงอ่ะผมงง
ใช ไม่พี่คนคนที่ขับเรือเขาบอกผมมาว่านั่งท้ายฉี่ท้ายเรือยังไงฉี่ไม่ได้น้ำกระเด็นขึ้นมาหมด เยี่ยวเต็มขาไม่ได้เพราะว่าเรือมันน้ำมันซัดตลอดเวลา
อ่า มัน
คือ อืมผมก็ไม่รู้ว่าจะยังแต่ถามว่าที่ผมไม่ออกไป ผมอยู่นิ่งๆของผมเนี่ย ผมก็รู้สึกเสียใจนะพี่ แต่ผม ถ้าผมออกไป ผมต้องไปสู้อะไรอีกตั้งหลายอย่าง สู้กับความคิดคน สู้กับใครอีกตั้งหลายคน สู้ผมคิดอย่างนี้คนเดียว สู้ผมรับรู้คนเดียวว่าเมืองไทยแม่งโหด แค่นี้ตำรวจออกมายังออกมาแบบนี้ ผมก็ คือผมไม่พูดอะไร แต่พอผมรู้ข่าว ผมก็แสดงความรู้สึกผมออกไปนะ
อ่ะขอแค่นี้กันนะครับ เดี๋ยวต้นไหนที่ผมตัดออกมาแล้วคิดว่าเปิดได้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้นะ ก็คืออารมณ์เมื่อสามปีที่แล้วนะครับ อย่าถือสาคำจาพูดที่ไม่น่ารักของแกด้วยนะครับ เพราะว่า เขาเป็นแฟนเขาก็ต้องเสียใจ ก็ ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่